เฮ้ยเฮียไม่เอาเดี๋ยวใจเย็นนะสาว
ปวด
เนี่ยหลอดดาร์กไซด์อยู่ฝั่งเนี่ยกูอยู่คนละฝั่งกันเนี่ยหลอดดาร์กไซด์อยู่คนละฝั่งกันเนี่ย
เป้อยู่ไหนวะอ๋อเป้อยู่บน
เออ
กูน่าจะตาท้าย
เอาเหรอ
โอเค โอเคโอเค
<laughs> ทนกับโอริโอไม่ได้ไง
ฮะ
ทนกับโอริโอไม่ได้เหรอ
ตัดกูก็ท้ายเหมือนกัน
พูดเหี้ยอะไรวะ
<laughs> ทนทนโอริโอไม่ได้เหรอไอโอริโออ่ะ
ไม่ได้
ยิปเน็ตอ่ะ
กูจะไปนี่ เข้าไฟเอ็ม
จำชื่อแป๊บได้เป้าหมายแล้วไอ้เหี้ย <laughs> หลอดดักไซต้องการจะเล่นเจ
อืมเป็นที่อะไร อาจจะเคยเข้า
<laughs> ไม่รู้อะ
เฮ้ยคนไหนคนไหนวะที่เล่นไอ้โรดอตามเมื่อกี้สัตว์ กูจะโดนบอลเนี่ย
จำชื่อฟอร์เรนตาเมื่อกี้แป๊บ ลำหาย หมายถึงใครอะ <laughs> มีฟอร์เรนสองตัวนะ
อืมไอ้เหี้ยมันจะคงไม่ได้หมายถึงกูนะ
แต่เป้าหมายของ ซี เค Face อะคือกูแน่ๆไอ้เหี้ย
ต้องงัดไพ่ตายไปใช่
อืมใช่
อ่ะ
นี่ไงตัวนี้ไง อืมไอ้เหี้ยเหมือนเดิมกูอะ
กูจะเล่นอะไรดีอะ
ไพ่ตายไปไหมวะ
นี่ดีกว่า เอ้ายีน่า support เสียงดังอย่าเสียงดัง
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
ไอ้เหี้ย ต้องกระซิบด้วยเหรอจะเล่นอะไรดีวะ
เสียงดัง ตัวอะไร
โอ้เหี้ย ตัวตัวอะไรดีวะ
ไม่รู้ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนะ
วิบฝ่ามันวิบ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 อยู่ไหนวะ
มันต้องกระซิบด้วยเหรอไก่เหี้ย
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
สัตว์
อืม ไอเจเล่นตัวอะไรดามาจี
กูเลยกูเล่นตัวอะไร
เฮ้ยไอเจเล่นดามาจีไว้เป๊ะ ตัวเหี้ยอะไรตัวดามาจี
เหี้ย ดาวมาจี
ดับเบิลจีเหี้ยอะไรวะ
ดาวมาจี
ก็ damage นั่นแหละ
อุ้ยชุดสวยเชียว
ไอ้เหี้ยวิบไอ้สัตว์วิบตาแรก
คิดรอทางซ้ายกูจะแชร์มึงสัตว์
<laughs> ตลอด
ไอ้กู กูจะสนับสนุนคนที่เล่นลีน่าแน่นอนเพื่อจะไปฆ่าไอ้เป๊ะ
เฮ้ย
โอ้โห
<laughs>
กูว่าอยู่ไอ้เหี้ย
เจอกูหน่อยสัตว์ลงลงโทโร่ไอ้เหี้ยดูละลายหมด
นึกว่าเล่นตัวเหี้ยอะไร กูเล่นวิบโบรูอะไรมาวะเนี่ย
กูจำได้ว่ากูใส่รูนเวทให้มึงนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวิบรุนเวทไอ้สัส
<laughs> แอดมินพี่พศ
จะทำให้ป้าป้าภูมิใจ
จู จูเย็นจูจูจูเย็น
ไอ้เสียงวิบ เสียงวิบน่ารักมาก
ป้าป้ามันคือใครวะ
ไม่รู้ โมเดลเหรอ ไม่น่าใช่นะ
โมเรนกับซาริก้า
เออเฮ้ย ใช่เหรอ
สสาริกาเล่นของของสูงนะเล่นของแก่เลย เคยดูมึงเคยอ่านนี่ปะนิยายอะ คาคาเฟนี่กับแม็กอะ พี่น้องอยู่ด้วยกันที่บ้าน
เฮ้ย มีนิยายด้วยเหรอ
มี แบบปี้กันสนุกเลยอะ
เฮ้ยกู
ชวนคุย
โอเค
ชวนคุยค่ะรอโฆษณา <laughs> เฮ้ยทำไมดีแรกมัน
เฮ้ยกูโดน first blood แหละ
โอ้ไอเชี่ยออกเฮอร์เมสอะ กูเดินไม่ทันเหรอ
เอ้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไก่มีบ้าบ้าไอ้เหี้ยมึง
เอ้ยไม่ใช่ เอ้ากูลืมออกออกหน้าฝาไปเหี้ยอัดมาตีเลยอันนี้ กูว่าแล้วไง
ทำไมอ่ะไม่ได้ออก
เฮ้ยงานเข้าแล้วล่ะเจ
งานเข้า
เฮ้ยกูโดน กูโดนรังแก
เหี้ย
เฮ้ยเยอะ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 
ตาย
กูกูมาชิว
เฮ้ยตาตานี้กู
กูกูมาชิวแต่เขาไม่ชิวกับกูเลย
ตาตาตานี้น่าจะไม่รอดแล้วล่ะเจเรา
ดูเป็นเจ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้กูไม่เกิดแน่เลยเนี่ยมึงดูสองศูนย์ละ โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยกูโดนแช่เอ้ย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 ยืนทำเอ็ด
ทุกคนสกิลมั่วหมดเลยไอ้ไก่ไอ้ไก่เป็นสาว
ไอ้เหี้ยกูจะตายอย่านะ เฮ้ยกูฟาร์มกูไม่สนโลกต้องฟาร์มอย่างเดียวหน้าที่กู
อันนี้เขาว่าเอาจริงกันแล้วนี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาฆ่ากันในเขาฆ่ากันยันในป้อมเลยเฮ้ยแค่อะไรกันมาเนี่ย
Enjoy ครับผม
enjoy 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 ชาติไหนกูจะฟาร์มเสร็จวันนี้เฮ้ย
ออกอะไรอะโซลิเวอร์หรือว่าสตอมโบ มึงขึ้นมึงขึ้นไอ้นี่เลยก็ได้นะไก่รองเท้าอ่ะ
สตอมโบ สตอมโบ
ขึ้นรองเท้ามาก่อนเลยก็ได้แล้วค่อยขึ้นไอ้นี่ทีหลังก็ได้ มันจะได้ฟาร์มไว ที่กูลองเล่นมาแต่รองเท้ามันไวกว่าพวก ไอ้พวกธนูฟาร์มตอนต้นเกมอะนะ ดูเกตหีนี่สิ
อย่านะสัตว์ อะไรสัตว์
เฮ้ยกูโดนละ เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะ
ไอ้เหี้ยพุ่งเข้าไปแล้วกูก็ไปตายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยตานี้แจกแจกจริงตานี้
ทำคุยนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาจริงด้วย
ไปไปยินเข้าตากูมาตายเลย เฮ้ยแวนดามาจี เฮ้ย หลบ
ป่าเวว่าไอ้ปัดพ่อมึง เฮ้ยกูแย่แล้วเฮ้ยอันนี้แย่จริง
เฮ้ยเวหกแล้วเวหกแล้ว
เฮ้ยมึงแอบส่องกูเหรอ
แอบสองที่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขี่ไอ้เหี้ยไก่มันหมดป้าทั้งตัวไม่ไม่หมดมันไม่หมดเลยอะ ดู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 
ไอ้เหี้ยต้นเกม ต้นเกมเอาของผิดไอ้สัส ไอ้เหี้ยมันมาโชว์ตลกอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยเล่นวิปป่าไงรหัสนั้นนะ
เออ แย่เลยกู
เฮ้ยโดนบอกว่าวะนะ ไอ้เหี้ยโดนด้วย
ที่แรกกูต้นที่แรกต้นเกมกูก็เปลี่ยนแล้วไงก่อนจะหมดเวลากูว่ากูเปลี่ยนเป็นธนูแล้วธนูฟาร์ม
เปลี่ยนเปลี่ยนตอนไหนอะศูนย์วิพอดีเหรอ
เซตเซตไอ้นั่นอะ เออเป็นตอนศูนย์มีพอดีพี่เจถอยเถอะ
อันนั้น อันนั้นไม่นับนะ
ไง
อืม
โอ้แย่เลย
เอาฟิกเกอร์มาโดนยก เอา
เฮ้ยทุกคนต้องอดทน ทุกคนอดทน ทุกคน ทุกคนอดทนไปก่อนกิ่งหลุนหลุนนะสัตว์กิ่งหลุนหลุน
เออ เซเว่เซเว่
ไอ้เหี้ยแวนแวนโคตรฮาเลยเมื่อกี้ กระโดดมาไอ้นี่
อืมกิ่งหลุนหลุนเจอกิ่งหลุนหลุนกู
โอ้ยเหี้ยแวนแวนโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลย
เกิดแล้วไงเนี่ย เฮ้ยขอยิงทีดิ
อ่ะ
อืมอืมอืม
<laughs>
ไอ้เหี้ยดามาจีกู เฮ้ยกูกล้าละกู
ไอ้ยี่ไก่ไม่เดินไปก่อนแล้วก็คือว่าไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรกูวะ
เอ็น เอ็น เอ็นจอยครับผม
ดาวมาจีไอ้เหี้ยกูลืมฟอร์เรนเลยไอ้สัตว์
ไอ้ไก่นอนไอ้ไก่นอนเฮ้ยเดี๋ยว
เดเบกูยังจะไม่มีเลยเจมึงให้กูฆ่ามัน
ดาวมาจี
เฮ้ย
เฮ้ยเป้มึงพิมพ์ให้กูที่ดามาจี รังแกกูได้เนาะ
กูพิมพ์ไปแล้วนะ
อืม
ทีมต้องการดามาจีจากวิฟ
อุ้ย
วิฟมีดามาจียัง โอ้โหโอ้โห
ดามาจีไอ้เหี้ยโดนแวนทีเดียวเลยกูหายเลย
ไอ้เหี้ย โดน โดนดาวกระจายแดง
เดี๋ยวหน่อย
ไอ้เหี้ย ซี เค เฟสเริ่มหมั่นไส้แวนแล้ว
ดามาจีเดี๋ยวเจอดามาจีกู
ดามาจีกูมาแล้วดามาจี
ป่าไอ้เหี้ยป่าพอตามเมื่อกี้เลยนะตังค์ไม่ขึ้นเลย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ ไม่ไม่กูโดนดาวอาจารย์แดงข้างในครึ่งรอด
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งมีโล่แล้วมันทะลุโล่ไปเฉยเลยไอ้สัตว์
แรงจริง
เออโคตรโคตรโคตรเฟ่เลย
ไอ้บวกกันเขาบวกกันอีกแล้ว เขาบวกกันอีกแล้ว โอ้โหเหี้ยตีใครไม่เข้าเลยกู
ดามาจี
เฮ้ยขออย่างน้อยก็ขอของก่อนได้ไหมอ่ะสักชิ้นอ่ะก่อนจะจบบ้านอะไรอย่างเงี้ย
มึงยังไม่ได้ของชิ้นใหญ่เลยเหรอวะ
ไอ้ยี่ไก่ต้องสามพัน ถึงก่อน
จริง อืม
เดี๋ยวจะโดนโดนโดน
อืม
โดนโดน
ไอ้เหี้ย เฮล
เฮ้ย
ไอ้เชี่ย
โอ้โหแบบ
เฮ้ยวิโรตีบ้านเอ้ยไม่ใช่วิโร ดิ
โทโร่โทโร่โทโร่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้
เฮ้ยดีแรกมันตีบ้านแตกได้ไงวะ โอ้ว่าสัตว์บอกตีไว้
เอาสรุปไม่ได้หมายถึงกูใช่ไหมเมื่อกี้ไอ้โลโล่เมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่มึง
ไอ้เหี้ยจบแล้ว
เขาตีประตูบ้านแรงเฮ้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ไม่ไอ้เหี้ยไอ้แบบเหี้ยอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวนะแวนมึงมึงก๊อปคำนี้แล้วมึงกดคัดลอกมาใช่ไหมในเหี้ย คัดลอกวางไอ้สัส
เฮ้ยอย่างน้อยก็ขอโอกาส
control control V control C เฮ้ยดามาจีดามาจี
ปล่อยมันละ
ไอ้เหี้ยเอนจอยก็ผมกูตายแล้ว เอาเหี้ยยังมีป้อมอยู่
เฮ้ยมึงเข้ามาทำไมเนี่ยฮัลโหล
เอายังมีป้อมอยู่
โอ้โห
โดนที่อะไรบ้างกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยโนเนียตัวนี้
จะแพ้เหรอ อุ้ยวันคิวแล้ว ไอ้ขอขอโอกาสได้ไหม
ก็เยี่ยมจะทรมานตัวเองไหมวะ
<laughs>
กูยังไม่ได้ของชิ้นที่สามเลยเหี้ยบอก
มึงขึ้นอะไรดาบแดงเหรอ
กูจะโดนแพ้คัดอ่ะ
เหี้ยพูดปุ๊บตายปั๊บเลยสัตว์
ซื้อสติงอันไหนวะอ๋อ
ไอ้นี่ไงตีไวอะตีไวเล็กอะไม่ใช่ไม่ใช่กรงเล็บอะ
มันมันให้ขี้ มันให้ขี้น้อยดิไม่ได้มันดับเรื่อง
ไม่หมายถึงไอเทมตีไวที่ไม่ได้หมายถึงไอ้นี่ ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่ามาแทนดาบคีอะหมายถึงว่าไอเทมต่อไปอะ
อ๋อ ออกท้ายๆมั้ง อืมออกออกประมาณชิ้น ชิ้นประมาณที่ห้าที่สี่อ่ะ
อันนี้คือไม่อันนี้เพิ่งคือมึงออกตามมานี่เหรอตามที่มันจัดมาให้เหรอ
ไม่แน่ใจนะน่าจะที่มันจัดมาให้แหละ
เอ้าอีหยังวะ
เดี๋ยว
ทารอนก็ดีนะ
กูอยู่กับวงไฟ
จะได้ไม่ทรมานเยี่ยมยูรีไปเว้ย
เดี๋ยวบอกเขาก่อน
นี่เป็นไงวิบวิบกูเป็นไงไอ้เหี้ย
<laughs>
ห้าตัว